สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาเคล็ดลับจากหนังสือของ Harvard Business Review นะครับ เขาเขียนเกี่ยวกับ Management Tips มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เคล็ดลับเกี่ยวกับการเพิ่ม productivity ในตัวเองนะ ผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะมีเคล็ดลับต่างๆ เหล่านี้ติดตัวอยู่บ้างพอสมควร ในช่วงเวลา work from home ที่ผ่านมานะครับ หลายคนก็บ่นนะฮะทั้งเพื่อน ทั้งรุ่นน้อง ทั้งลูกน้องรุ่นพี่ต่างๆเนี่ย เวลาได้มีโอกาสคุยกันเนี่ย ก็มักจะคุยกันในประเด็นว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการทำงานที่บ้าน productivity เป็นยังไง บางคนก็บอกว่าโอ้สุดยอด เวลาอยู่บ้านนี่ผม productivity สูงมาก ทำงานแทบจะไม่หยุดเลยนะครับ เรียกว่าได้ผลลัพธ์จากงานออกมาค่อนข้างเต็มที่ แล้วก็มีคนถามกลับไปนะฮะว่าอ้าวแล้วเรื่องสุขภาพล่ะ เร่งผลงานแบบนี้ทั้งวันเนี่ยสุขภาพเป็นยังไง เขาก็บอกว่ามันก็เหนื่อยนะเหนื่อยแบบล้าไปเลยฮะทั้งร่างกายทั้งก็จิตใจด้วยบางครั้งตื่นมาตอนเช้านี่แทบไม่อยากลุกจากเตียง บ่อยครั้งจะเป็นอย่างนั้นมากขึ้น แล้วก็มีอาการปวดหัวมากขึ้นกว่าเดิม เครียดอะไรเงี้ยนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าหลายคนอาจจะยึดติดกับคำว่า productivity คือเหมือนกับเสพติด productivity ไปละ เคยเจอไหมฮะที่ว่านั่งอยู่เฉยๆไม่ได้อย่างเงี้ยทั้งวันถ้าวันไหนไม่มีอะไรทำแล้วเราต้องอยู่เฉยๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่ามันเหมือนมันเคว้งคว้างไร้ประโยชน์สิ้นดีอะไรเงี้ยครับนั่นแปลว่าเราเริ่มมีอาการเสพติด productivity เหมือนกันก็คือทุกนาทีทุกวินาทีของเรามันจะต้องมี value added ขึ้นมา ซึ่งเอาเข้าจริงๆผมว่าชีวิตเรามันอาจจะไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับคำว่า productivity เนี่ยมันในมุมผมนะฮะซึ่งอาจจะผิดก็ได้นะครับ แต่ในมุมผมที่ผมทำงานมาประมาณ 27 ปีเนี่ยผมมองว่า productivity มันไม่ได้อยู่ที่ตัวงานนะครับ คือมันต้อง balance productivity ในมุมของชีวิตของเรา มันก็คือ productivity อย่างหนึ่งถูกไหมฮะ ในมุมของการทำงานก็ใช่อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราไปโฟกัสหรือว่ามุ่งเน้นเฉพาะเรื่องการทำงานอย่างเดียว เราก็อาจจะต้องเสียเรื่องชีวิตส่วนตัวไปเหมือนกันนะ เรื่องราวที่เราอยากจะพักผ่อน เวลาช่วงนั้นมันก็จะหายไปเพราะเราไปมุ่งเน้นในมุมของการทำงาน สุดท้าย 1 วันของเราทุกคนก็มีจำนวนชั่วโมงที่เท่ากันอยู่ดีนะฮะ อยู่ที่ว่าเราจะต้อง manage บริหารจัดการมันอย่างไรนะครับ หลักๆง่ายๆ ถ้าเราต้องการจะ increase หรือว่าเพิ่ม productivity ของตัวเราเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนปัจจุบันแทบจะไม่ค่อยมีคนไม่ทำแบบนี้นะฮะ ก็คือ 1 จะต้องมี to do list ขึ้นมาในแต่ละวัน ว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรบ้าง to do list ตัวนี้ถือเป็นเครื่องมือที่ดีตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่บอกถึงสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำในแต่ละวัน แต่ การมี to do list ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะทำงานทุกอย่างได้สำเร็จ เพราะแค่เพียง to do list แต่ list มาแล้วเราไม่ทำมันก็เหมือนเดิมนะฮะ มันก็เท่ากับว่าเราก็ไม่ได้ลงมือทำไม่ได้มี value added อะไร ไม่มี productivity อะไรอยู่ดี คือผมเคยเห็นหลายคนเนี่ยไปซื้อแอปพลิเคชันนะครับ ที่มันเป็น to do list เป็น tasks ต่างๆ นานาที่มันดูดีสวยงาม แล้วก็คิด เลยเถิดกันไปว่าเมื่อไหร่เรามีแอปตัวนี้เมื่อนั้นเราจะมี productivity task หรืองานเราจะต้องสำเร็จด้วยแอปตัวนี้ คือเอาเข้าจริงๆแอปพลิเคชันพวกนี้มันมีไว้แค่เพียงเตือน มีไว้แค่เพียงเป็นเครื่องมือประกอบ สุดท้ายจะสำเร็จไม่สำเร็จถูกไหมฮะ จะมี productivity หรือไม่มี มันอยู่ที่ตัวเราในการควบคุมตัวเราเองให้ทำงาน คือเพื่อลงมือทำครับในแต่ละช่วงเวลาทำให้มันได้ตามแผนที่เราต้องการที่เราวางไว้ในแต่ละวันนั่นแหละฮะ ดังนั้นการมี to do list ผมถือว่าโอเค ถ้ามีไว้มันก็ชัดเจนเขียนไว้เลยวันนี้เริ่มต้นตอนเช้า 8 โมงถึงกี่โมงกี่โมงถึงกี่โมงจะต้องทำอะไรบ้าง แต่การใส่ตรงนี้ลงไปอีกจุดหนึ่งที่มักจะเห็นก็คือใส่ซับเพียบเลย 1 วันนี้มีประมาณสัก 20 รายการ ซึ่งเราเองก็คงต้องประเมินดูนะครับว่ารายการที่เราใส่เข้าไปเนี่ยอย่างน้อยอันที่ 1 ก็คือต้องจัดเรียงลำดับความสำคัญก่อน ว่างานไหน to do list ตัวไหนที่จะต้องเริ่มทำก่อนในช่วงเช้า ส่วนใหญ่ก็ใช้หลักการที่เรามักจะยึดถือกันอยู่แล้วก็คืองานสำคัญต้องเริ่มทำก่อนนะคือไม่ใช่เริ่มต้นตอนเช้าทำงานยุบยิบยุบยิบย่อยๆ ซึ่งสุดท้ายเราจะหมดพลังในการทำงานสำคัญนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมเคยลองละเช้าๆมาอยากชิลๆนะก็ทำงานเอกสารไปเรื่อยอะไรทั่วๆไป แต่สุดท้ายพอเราจะเริ่มลงมือทำงานที่มันเป็นงานสำคัญมากๆ ที่ต้องส่งถึงลูกค้าเนี่ยกลายเป็นว่าเราหมดแรงทำเพราะว่าเราไปใช้เวลาใช้พลังสมองกับสิ่งที่มันเป็นเล็กๆก่อน ดังนั้นก็เลยต้องกลับกัน นะไปเริ่มเวลาเริ่มลงมือทำงานกับสิ่งที่สำคัญ หลังจากนั้นพอช่วงบ่ายๆเริ่มล้าสมองเริ่มที่จะแบบว่าคิดอะไรไม่ค่อยออกแล้วเนี่ยเราก็เริ่มจับงานที่มันเป็นงานแอดมินมากขึ้น ซึ่งมันก็แต่ละวันผลออกมามันก็ดูสำเร็จดีนะครับ ดังนั้นเราต้องเรียงลำดับความสำคัญของ to do list หลังจากนั้นก็ต้องมานั่งดูว่า list แต่ละรายการเนี่ยเวลาของเราที่เราใส่ให้มัน มันเพียงพอไหมน้อยไปไหมมากไปไหมคือคงต้องประเมิน speed ในการทำงานของตัวเราเองเหมือนกันนะครับ ว่าเรามีวิธีการคิดวิธีการทำงานที่เร็ว หรือต้องก็เรียกว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้าไม่เร็วนัก อันนี้ต้องดูตัวเอง ถ้าเราทำงานได้ไม่เร็วนัก เราก็ต้องพิจารณาเรื่องของ to do list ว่า 1 รายการแบบนี้เราควรจะใช้เวลาสักเท่าไหร่นะตรงนี้ผมว่ามันไม่มีสูตรตายตัวมันขึ้นอยู่กับตัวท่านเอง อาจจะต้องอาศัยประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เคยทำในงานที่คล้ายๆกันแบบนี้ครับว่าในอดีตเราเคยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นงานนี้เกิดขึ้นในวันนี้เราน่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ นะเพื่อทำให้มันเสร็จสำเร็จขึ้นมา อันนี้ก็คือเป็นตัวหลักที่ต้องทำสำหรับ to do list นะครับ ดังนั้นในแต่ละวันเนี่ยผมว่าจากประสบการณ์ของผมนี่มีสัก 5 ตัว ที่เป็นงานหลักๆสัก 3 ตัวนะฮะอีก 2-3 ตัวสักรวมแล้วประมาณ 6-7 ตัว list เนี่ย น่าจะอยู่ในเกณฑ์กำลังดีนะอันนี้อาจจะต้องดูงานในแต่ละช่วงเวลาด้วยนะครับ คือบางวันบางช่วงเวลานี่งานเข้าเยอะมากก็ต้องกระจาย list ออกไปให้มันลงตัวมากที่สุดนะฮะ อันนี้ก็คงขึ้นอยู่กับหน้างานของแต่ละท่านด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ตัวถัดไปก็คือเราคงต้องมีระยะเวลาในการพักบ้างนะฮะ ก็คือเรียกว่าอย่าแบบติดกันเกินไปฮะทำ to do list เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีเวลาพักผ่อนอะไรเลยทำงานที่ 1 เสร็จต่อด้วยงานที่ 2 อีก แบบนี้ก็อาจจะทำให้เราเกิดอาการเหนื่อยล้าจากการทำงานได้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่มาจากหนังสือเล่มเดียวกันเนี่ยนะฮะคือ Management Tip เนี่ยนะครับของ Harvard Business Review เขาบอกว่าให้พยายามทำ3อย่างให้เสร็จก่อนเที่ยง ใน To Do list ของเรานะครับ ให้ลงมือทำให้ได้สัก3 list เสร็จก่อนเที่ยง หลังจากนั้นก็ทานข้าว หลังจากนั้นช่วงบ่ายค่อยกลับมาทำต่ออีกสัก 3 อย่างนะเขาก็ใช้ประมาณ 1 วันเนี่ยประมาณ 6 งานหลักๆแต่ถ้าเรามีประมาณ 3 งานเราก็จบตั้งแต่เช้า ช่วงบ่ายเราก็จะได้ใช้เวลาในการพัฒนาตัวเอง หรือไม่ก็ทำงานที่มันเป็นลักษณะงานในเชิงของแอดมินเอกสารต่างๆ มันก็จะเสร็จใน 1 วัน โดยที่เราจะมีความรู้สึกว่า productivity ของเราในวันนี้มันสำเร็จจริงๆ To do list มันให้ความรู้สึกเราได้ดีเหมือนกันนะฮะในแง่ของความสำเร็จหรือที่เราเรียกว่า achievement นะครับ ถ้าเราสามารถทำเสร็จตาม list ความรู้สึกข้างในอะครับเหมือนพลังบางอย่างมันจะบอกเราว่าวันนี้เรา success ในการทำงาน เรามี productivity ที่เกิดขึ้นนะแล้วหลังจากนั้นก็เอาเวลาที่เหลือเนี่ยนะครับ อย่าลืมนะครับเรื่องของการพักผ่อน การออกกำลังกาย การพัฒนาตัวเอง มันก็คือ productivity ส่วนบุคคลของเราที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างมันขึ้นมาให้ได้ ไม่ใช่แค่โฟกัสกับ productivity ของงานนะครับ ส่วนชีวิตส่วนตัวลืมไปเลยว่าจะต้องพัฒนาตัวเองต้องดูแลสุขภาพ ยิ่งช่วงนี้ โรคภัยไข้เจ็บมันก็มีระบาดกันทั่วไปดังนั้นเราคงต้องทำสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเข้าไว้นะครับ อาหารก็ต้องกินให้ดี ออกกำลังกายก็ต้องมีเวลาออกมันบ้างนะฮะพักผ่อนให้เพียงพอ ซึ่ง 3 อย่างเนี้ยมันไป ถ้าเราไปโฟกัสเรื่องของงานมากเกินไปไอ้3สิ่งที่เมื่อกี้ผมพูดมา มันก็จะถูกเบียดบังเวลาไปจากงาน ซึ่งสุดท้ายเราอาจจะนอนไม่พอ ไม่มีออกกำลังกาย กินข้าวบ้าง ไม่กินบ้างนะครับ อดมื้อกินมื้อทั้งๆที่เราก็สามารถจะกินครบ 3 มื้อได้ด้วยซ้ำไป แต่ว่าสุดท้ายต้องไปโฟกัสอยู่หน้างาน อีกอย่างหนึ่งที่ เพื่อนผมบ่นให้ฟัง <laughs> ประจำก็คือเรื่องของ Zoom ครับ Zoom Burnout คือกลายเป็นว่าเรา teleconference กันแบบต่อเนื่องนะฮะจบ 1 ประชุมต่อเลยอีกประชุมหนึ่งนะบางคนเรียกว่ากระโดดข้ามห้องกันเลยก็มีนะครับ ก็คือแบบว่าประชุมนี้เสร็จปุ๊บคลิกอีกห้องหนึ่งเปิดอีกแอปหนึ่งไว้หรือเปิดอีกแท็บหนึ่งไว้เรียกประชุมกัน 2 ห้อง mute ไว้เปิด 2 จอ คือเป็นอย่างนี้ผมว่ามันไม่ใช่ productivity อะ คนเรา multi task multi skill แบบนี้ไม่ได้จริงๆนะฮะเขาพิสูจน์กันมาละ คนเราโฟกัสได้แค่เพียง 1 อย่างเท่านั้น มันไม่เหมือนคอมพิวเตอร์นะครับที่สามารถจะ run 2 โปรแกรมได้พร้อมๆกัน แต่คนของเราเนี่ยสมองของเราเนี่ยโฟกัสได้แค่อย่างเดียวณเวลาเดียว เราเปิดไปฟังจอนี้อีกจอนึงเราก็ไม่ได้ฟังเขาพูดพร้อมกัน 2 จอเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเข้ามาหาเรา แล้วก็เข้าใจกันทั้ง 2 จอ ดังนั้นตรงเรื่องของการประชุมต่างๆนานาก็คงต้องเหมือนกับบริหารจัดการนะครับ To do list เหมือนกัน ช่วงไหนจะต้องประชุม ช่วงไหนจะต้องพูดคุย เอาว่าให้กระชับแล้วก็ทำให้มันลงตัวมากที่สุดนะครับ เราจะได้ไม่เหนื่อยจนเกินไป ผมเคยเห็นบางคนนี่นั่งประชุมตั้งแต่เช้าอะฮะจนกระทั่งถึงทุ่มสองทุ่มยังประชุมไม่เสร็จ ไม่ใช่ประชุมเดียวนะครับ มีเป็น10ประชุมเลย แล้วก็ข้าวปลาก็ไม่ได้ทาน พักผ่อนก็น้อยเพราะต้องนอนดึก สุดท้ายสุขภาพก็ย่ำแย่ งานก็ไม่ออกอีก แบบนี้ productivity ปลายทางยิ่งไม่เกิดถูกไหมฮะ ดังนั้นก็ลองเอาประเด็นวันนี้ไป วางแผน to do list ของตัวเอง บริหารจัดการเวลาของตัวเอง balance ให้ได้ อย่างน้อยเวลาในชีวิตของท่านนะครับ 3 ประการนะครับ คือ 1 เรื่องของงาน 2 เรื่องของชีวิตส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเองครอบครัวต่างๆ อันนี้ถือเป็นเวลาส่วนตัว และสุดท้ายคือเวลานอนพักผ่อน 8 3 24 อย่างละ 8 ชั่วโมงคร่าวๆ ลองจัดสรรเวลาดูแล้วเราจะมี productivity ทั้งชีวิตตัวเองแล้วก็ชีวิตการทำงาน ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ